ครับ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับ โรงทำปุ๋ย ทำปุ๋ยใช้เองกันครับผม โรงทำปุ๋ยของผมเนี่ยตั้งอยู่ที่ หมู่สิบเอ็ดตำบลหนองกรดอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ครับผมณ ที่ตั้งก็คือสวนเกษตรอินทรีย์จรัญแอร์ครับผมปกปักหมุดไว้นะครับ เข้าไปได้ไปชมได้ก็ วันนี้ ผมจะมาแนะนำวิธีการทำปุ๋ยอัดเม็ดนะ แต่ก่อนที่เราจะไปอัดเม็ดเนี่ย เเราจะต้องตีป่นก่อนอวันนี้ผมจะให้ท่านผู้ชมชมขั้นตอนของการตีป่นนะฮะคราวนี้เราต้องต้องมาดูก่อนว่าไอ้ไอ้ที่ เราจะตีป่นนะมันเป็น ปุ๋ยอะไรอ่าอันนี้ที่ผมใส่กระบะไว้เนี่ยมันเป็นปุ๋ยขี้ไก่ปรุงสำเร็จนะ คือผมปรุงมาแล้วหมักมาแล้วแล้วก็ทำให้แห้งแล้วแล้วพร้อมจะตีป่นคราวนี้ขั้นตอนของการตีป่นของผมเนี่ย มันมีขั้นตอนเพิ่มเติมขึ้นมาอ่าท่านผู้ชมเห็นไหมครับอันนี้คืออะไร จอมปลวกใช่ไหมครับเป็นดินจอมปลวกที่ผมเอามาจากนาผมนี่แหละนะเพราะว่า ปุ๋ยที่ผมทำเนี่ยผมจะเอาทำไปใส่นาข้าวนะที่จะต้องอัดเม็ดเนี่ยนะเพราะว่าเพื่อจะเอาอัดเม็ดแล้วไปใส่เครื่องหว่านนี่คือขั้นตอนของการ ทำปุ๋ยของผมนะ ไอ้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 จอมปลวกเนี่ยมันมีสาร ธาตุอาหารหลักอยู่สองตัวก็คือ P กับ K นะ P กับ K คือฟอส ฟอสฟอรัสกับ โพแทสเซียมนะเพราะฉะนั้น เราใช้ตัวเนี้ยใส่เข้าไปในปุ๋ยที่เราทำขึ้นมาเนี่ย ก่อนที่เราจะใส่เราก็ต้องมาตีป่นนะเก็บไว้ในนี้ในภาชนะเพราะฉะนั้นในตรงเนี้ยเราจะใส่เท่าไหร่เออผมลืมบอกไปว่าปุ๋ยที่เรา เอ่อหมักแล้วตากแห้งแล้วเนี่ยผมจะชั่งไว้กระสอบละสิบสามกิโลนะสิบสามกิโลนะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะจะบอกว่าทำไมถึงต้องเป็นเกณฑ์ตรงนี้นะมันมีอะไรที่เกี่ยวโยงกันอยู่นะเกี่ยวกับเรื่องของการทำปุ๋ยของผมอ้าวในกรณีตรงเนี้ย ผมก็จะ ใส่ไอ้ไอ้พันเนี้ยไป สามกิโลก็เป็นเท่าไหร่ครับสิบหกกิโลถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเวลาเราปั่นออกมาปุ๊บเนี่ยกระสอบเนี้ยเนี่ยที่ผมตั้งไว้เนี่ยจะหนักสิบหกกิโลนะจะหักหนักสิบหกกิโล ก็เดี๋ยวผมจะเอาไอ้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 ดินจอมปลวกเนี่ยใส่เข้าไปสามกิโลไอ้ไอ้กระบวยตรงเนี้ยหนึ่งตักอ่ะมันจะได้หนึ่งกิโลผมลองทดสอบจากกิโลโน่นแล้วนะนะกิโลตรงนั้นอ่ะอ่าหนึ่งตักเกลือทุนพูนเนี่ยหนึ่งหนึ่งกิโลเพราะฉะนั้นผมจะใส่ไอ้ปุ๋ยตรงนี้ลงไปไอ้ไอ้ดินจอมปลวกนะเข้าไปสามตักครับแล้วผมเดี๋ยวผมจะตักเข้าไปเลย ครับผมเอาตักไปสามตักเรียบร้อยแล้วสามกิโลนะไอ้นี่คือดินจอมปลวกนะผมจะใส่เข้าไปนี้ นะอ่ะคราวนี้ขั้นตอนต่อไป นะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเหมือนกับที่ผมปั่นปั่นเอาไว้เนี่ยอยู่ห้ากระสอบแล้วเออผมบอกลืมบอกว่าเซต ชุดเนี้ยผมจะทำทั้งหมดสิบสองกระสอบนะ คือไอ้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 สิ่งที่ผมกำหนดเป็นชุดๆเนี่ยมันจะมีความเกี่ยวโยงกันว่าทำไมต้องสิบสองกระสอบนะก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆท่านผู้ชมก็ชมไปเรื่อยๆนะมันก็จะรู้เองว่าทำไมผมต้องจัดเป็นชุดอ่าสิบสองกระสอบนี่ผมปั่นไว้ได้ห้ากระสอบแล้วเนี่ย ลักษณะของการปั่นนะมันจะออกมาอย่างเงี้ยนะ อันนี้ปั่นเสร็จขั้นตอนของการปั่นนะปั่นปั่นให้เป็นผงก่อนอ่า เอ่อ อันนี้เดี๋ยวผมจะเริ่มสตาร์ทเครื่องกันแล้วกันนะอ้าวผมจะเริ่มสตาร์ทเครื่องนะ แล้วก็คอยดูวิธีการทำงานนะ แล้วก็เปิด นะ เปิดลิ้นนะ อ่า แล้วต้องเอาไม้ช่วยนะ เพราะว่า มันมัน ลงรูปเลยเห็นไหม เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ดินจอมปลวกมันจะผสมเอ่อตีป่นไปพร้อมกันเลยนะเอ่อจะผสมกันไปในในตัวนะฮะวิธีวิธีนี้เอ่อมันจะ สะดวกนะฮะไม่ต้องไปผสมภายหลังนะครับ ครับหมดแล้วนะเราจะเห็นว่าหมดแล้วเราปิดต้องปิดลิ้นนะฮะปิดลิ้นนะก็เรียบร้อยนะครับเอาคราวนี้มาดู หลังหลังจาก ในกระบะหมดแล้วเนี่ยมันก็จะอยู่ในในเนี้ยในท่อเนี่ยเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่ามันไหลลงมา เกือบเต็มกระสอบเลยครับเนี่ยถึงนี่เลยนะ ถึงนี่เลยอ้าวคราวนี้เราก็ต้องมาช่วยกวาดนะกวาด กวาดที่มันอยู่ในในเครื่องนะให้มันลงมาเห็นไหม ลงมาแล้ว ครับ ให้มันกวาดลงมา ครับ เรียบร้อยนะครับผมอ่ะผมจะปิดเครื่องนะฮะจบจบหมดกระบะแล้วปิดเครื่องแล้ว อ่ะเรียบร้อยแล้วครับหนึ่งกระสอบอ่าหนึ่งกระสอบเราก็เอา เอาไปวางไว้ จะจุดเอ่อรวมพลนะเอาไว้ที่เดียวกันนะครับผมไอ้พัดลมนี้ต้องต้องเปิดนะเวลาตีอ่ะเพราะว่าทางนั้น ไอ้ฝุ่นมันจะย้อนนะมันจะมีขี้ผงฝุ่นเต็มหมดนะเวลาตีนะก็ก็ก็ต้องเปิดพัดลมช่วย ให้มันเป่าฝุ่นไปไกลๆนะโอ้ก็มีแค่นี้นะคือการคือการการตีป่นนะเอ่อเดี๋ยวผมจะทำจนครบกระสอบแต่ผมถ้าจะถ่ายให้ท่านผู้ชมแค่นี้พอให้รู้ว่านี่คือการตีป่นก่อนที่เราจะไปอัดเม็ดนะอันนี้คือเครื่องอัดเม็ดซึ่งซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ท่านผู้ชมไปดูอีกคลิปนึงแล้วกันแต่เฉพาะคลิปนี้ผมจะให้ท่านผู้ชมดูเฉพาะเรื่องการตีป่น นะขั้นตอนของการตีป่นมีทำอย่างไรบ้างผสมอะไรบ้างแป๊บเดียวเสร็จนะมันอยู่ที่เครื่องครับอ่ะท่านถ้าถ้าท่านติดตามผมเนี่ยเครื่องนี้ผมทำเองนะผมทำเองหาเศษเหล็กในในบ้านผมเนี่ยเนี่ยมอเตอร์กับมอเตอร์เก่าๆนะทำจนสำเร็จออกมาแล้วก็สามารถมาอัดเม็ดทำปุ๋ยใช้เองมาสองปีแล้วนะสองปีแล้วก็ปีนี้เป็นปีที่สามที่ทำปุ๋ยใช้เองครับผมอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับอ่าถ้าท่านสนใจนะก็ก็ก็มามาดูได้นะฮะอ่าณสวนเกษตรอินทรีย์จรัญแอร์ก็ท่านผู้ชมที่สนใจอยากจะมาเรียนรู้จากของจริงก็มาได้ที่นี่เลยนี่นี่คือของจริงของผมอ่านี่คือโรงเรือนนะโรงเรือนผมอ่าเพิ่งทำเมื่อปีที่แล้วเดิมทีหลังคามันพังนะผมเอาเมทัลซีนมา มุงใหม่แล้วเอาสบายมากเลยคราวนี้ฝนตกก็ไม่ต้องกลัวนะคราวนี้สบายได้สะดวกสบายมากขึ้นนะครับอ่าโดยเฉพาะดินจอมปลวกท่านไปหาได้จากนาของท่านเนี่ยเยอะแยะหมดนะบนหัวคะนาน่ะเอาเอาเอาเก็บเก็บมาเลยมีประโยชน์ทั้งนั้นเลยครับอ้าวสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ